Hi ทุกคนวันนี้นะคะชาจะมารีวิวเซตสไลม์ใหม่ล่าสุดที่ชาได้มาจากญี่ปุ่นอันนี้นะคะ ชื่อว่า Surprise Slimy Gloop Mix'Ems นะคะ ก็อันนี้เนี่ยชาสั่งที่ amazon.co.jp ให้เขามาส่งที่โรงแรมในญี่ปุ่นนะคะ ราคาหลายๆคนอาจจะอยากรู้เพราะว่ามีคนเม้นถามชาเยอะมากวันที่ชาแกะกล่องแบบพัสดุที่ตัวนี้มาส่งนะคะ ราคาเนี่ยประมาณ 2,000 เยนนะคะ ก็ลองเอาไปคูณดูใน Google แล้วกันนะคะ เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยค่าเงินมันก็ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าชาลองคูณคร่าวๆ ก็ตกอยู่ประมาณ 570 บาททุกคน คือได้แน่นมากนะคะ แต่ว่าสไลม์ที่ได้ไม่ได้เป็นสไลม์ที่มันแบบใหญ่มากนะคะ เป็นอันเล็กๆ แต่ว่าได้ทั้งหมด 16 อันนะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าหน้ากล่องเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง 16 containers of ready-made slimy gloop นะคะ ก็มีสไลม์ทั้งหมด 16 กระปุกนะคะ 6 embellishment options for mixing นะคะ ก็มีพวกท็อปปิ้งนะคะ 6 อัน just mix and play นะคะ แค่ผสมแล้วก็เล่นได้เลย คือสีมันแบบสวยงามมากนะคะ รวมทั้งกล่องมันดูยิ่งใหญ่มาก 8 mystery collectibles included นะคะ ก็มี 8 ชิ้นนะคะ ที่มันเป็นแบบว่าของที่แบบเป็น mystery หรือว่าเป็นลี้ลับนะ ให้เราไปค้นหาเองนะคะ 8 ชิ้นทั้งหมด นี่นะคะ วิธีการเล่นก็น่าจะเอาท็อปปิ้งใส่ลงไปแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็เล่นเลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่เขาทำตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกท็อปปิ้งนะคะ นี่คือข้างหลังของกล่องนะคะ ก็สวยงามเหมือนเดิมสีสันสดใสมากชาว่ากล่องมาทำให้ดูแบบมีมูลค่ามากๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นรูปที่ชัดขึ้นนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง นี่สไลม์ทั้งหมด 16 สี เขาบอกว่า Slimy Gloop หรือสไลม์ของเขาเนี่ยไม่ใส่ borax นะคะ นี่เซตนี้เป็นของอเมริกานะคะ Horizon Group USA นะคะ Design in the USA หรือว่าออกแบบที่นู่นนั่นเอง แล้วก็ชาเนี่ยสั่งจากญี่ปุ่นนะคะ โดยบริษัทนี้เขานำเข้ามา พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกมาจากกล่องแล้วนะ ว้าว สีดำก็แค่เป็นกระดาษ background นะคะ นี่นะคะก็คือของที่อยู่ข้างใน อุ้ยอันนี้คือแบบปอมๆที่เราไม่เห็นข้างหน้านะ เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 8 ชิ้นที่เราบอกกันว่ามันจะแบบเป็น mystery นะคะ นี่นะคะก็คือทั้งหมดที่ได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีลูกปัดนะคะ เป็นสีแบบชมพูม่วงขาว มีกระดาษที่มันแบบวิบวับวิบวับนะคะ เป็นสีสี แล้วก็มีลูกปัดสีเงินนะคะ มีปอมปอม มีกากเพชรดาว แล้วก็มีดิ้นเงินอันนี้สวยมากทุกคนมันแบบวิบวับมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Secret นะคะ มีแมงป่อง มีไดโนเสาร์ ไอติม โดนัท ลูกปัดหน้ายิ้มนะคะ พิซซ่า เอเลี่ยน อุ้ยนี่น่ารักชูสองนิ้วด้วย แล้วก็มียูนิคอร์นสีขาวนะคะ มีกากเพชรดาวเพิ่มขึ้นด้วย แล้วเขาก็ให้ปอมปอมมาอีกถุงหนึ่งด้วยสำหรับชาชาว่าพวก mystery พวกนี้ไม่ค่อยน่ารักนะคะ แต่ว่าพวกนี้โอเคนะคะ เพราะมันก็สวยและชาก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน นี่เช่าถุงซิปล็อกมานะคะ เดี๋ยวฉันจะใส่พวกนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาออกมาเดี๋ยวมันจะกระจาย เอาออกมาจากกล่องครบแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตลับก็จริงๆค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะคะ ดูสิ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าคือเขามีหลายสีให้เราเล่น เรามาดูสไลม์กันทีละอันเลยดีกว่า สไลม์มันจะเนื้อแบบไม่ได้แน่นเท่าของบ้านเรานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ละลายเป็นน้ำลายเอเลี่ยนเนาะ คือปริมาณมันน้อยมากเลยนะคะ จิ้มมันก็เลยไม่ลึก นี่ เฮ้ยสวย มันก็มีความหนืดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดมือแบบเอาไม่ออกนะ เราต้องนวดไปเรื่อยๆนะ มันจะได้ไม่ติดมือนะคะ ก็นุ่มนะคะทุกคน ก็ชอบนะ เพราะมันไม่ได้เละแบบเละมากอะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ยินเสียงฟินแบบว่าจิ้มๆก็อาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นนะชาว่า อันนี้ก็เป็นสีม่วง อันต่อไปนะคะเป็นสีน้ำเงิน วิสีน้ำเงินอันนี้แบบว่า แอบแข็งกว่าสีม่วงนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบเป็นน้ำขนาดนั้นวิชาชอบ texture อันนี้ บีบสนุกนะคะ สีน้ำเงินจะหนืดและแน่นกว่า อันต่อไปสีขาวนะคะ สวยงาม สีขาวจะค่อนข้างเหมือนสีม่วงนะคะ ตอนแรกออกมามันจะค่อนข้างแบบว่าติดมือนิดนึง แต่พอนวดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มหายติดมือนะคะ แต่สีสวยมากทุกคนมันดูแบบมุกๆมากๆนะคะ สวยมาก อันต่อไปสีชมพู คือสไลม์ทุกอันมันจะนิ่มๆนะคะ ไม่เหมือนที่บ้านเราเล่นที่มันจะแน่นๆหน่อย ต้องนวดไปสักพักหนึ่งมันถึงจะ เป็นก้อน แล้วก็พวกนี้ชาเปิดฝาไว้นะคะ ให้ตากแอร์นิดนึงมันจะได้แข็งขึ้น อันต่อไปเป็นสีแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สีเหมือนน้ำผึ้งเลยอะ เป็นเนื้อคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ แบบต้องนวดไปสักพักหนึ่งเพื่อไม่ให้มันติดมือเนาะ อันต่อไปสีฟ้านะคะ คือกากเพชรเขาสวยมากๆเลยในเนี้ย ให้ดูนิดนึงละกันนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบคลิปยาวเวอร์ <laughs> อันนี้เป็นสี turquoise นะคะ หุ้ยสีโปรชา สวยมากเลย อันต่อไปอันนี้เป็นสีเหมือนแบบ root beer เลยทุกคน แล้วก็มี glitter ทั้งแดงและเขียวนะคะ มีความคริสต์มาสด้วย อุ้ยน้ำผึ้งติด นี่สีฟ้าอ่อน อันต่อไปนี้น่าจะเป็นสีใสนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยใส เหมือนอันนี้จะไม่มีกากเพชรนะคะ เป็นแบบสีขุ่นธรรมดา เฮ้ยแต่นี้ดูแบบ texture แบบชอบ texture นี้มันจะไม่เละจนเกินไปนะคะ เห็นไหมเริ่มมาก็ไม่ติดมือเลย ถ้าชอบแบบบีบสไลม์แบบเนี้ยสนุกดี อันต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ โอ้ อันนี้ก็มีกากเพชรนะ วึบ สีเหมือนน้ำสาหร่ายอะไรอย่างนี้เลยอะ อันนี้ก็ดูไม่ติดมือนะ เฮ้ย ชอบ สีเข้มมาก อันต่อไปเป็นสีแบบชมพูอมแดงนะคะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็ไม่น่าจะติดหรือเปล่า อ๋อ ก็ติดนิดนึงนะคะ บางอันมันออกมามันคือไม่ติดเลยนะ แต่บางอันก็จะเป็นแบบนี้นวดไปเรื่อยๆก็จะหายติด เหลืออีก4สีนะคะที่ยังไม่ได้เปิด อันต่อไปเป็นเหลืองนีออน อู้ สวย สวยมาก อันต่อไปสีเขียวนีออนนะคะ อันนี้ก็ไม่มีกากเพชรนะ อันต่อไปสีมารูนนะคะ หรือว่าแบบสีม่วงอมแดง หุยสวย ดูนะ โอ้ สีสวยมากเลยนะคะ เวลามันเหลือบๆอย่างเงี้ย กระปุกสุดท้ายสีส้มนะคะ อันนี้กระปุกที่16 สวยงามนะคะ ชาว่าเดี๋ยวชาจะผสมมันให้เป็นก้อนใหญ่ดีกว่า ตอนนี้ก้อนมันเล็กไปนิดนึงนะ สรุปนะคะ พวกเนื้อสไลม์ก็จะมีบางตัวที่มันแบบว่าเละ แต่ว่าเราต้องนวดแป๊บนึงแล้วมันก็จะไม่ติดมือนะคะ กับบางตัวที่มันแบบไม่ติดมือตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แล้วมันก็จะแน่นกว่านิดนึงด้วย นี่นะคะ ชาก็มีกระปุกกับฝามาด้วย อันนี้คือของอาชาเองนะคะ เขาไม่ได้ให้มา เดี๋ยวชาจะเอาผสมแล้วก็ใส่ลงไปในนี้แต่ว่าเดี๋ยวชาจะผสมนะคะใน part 2 หรือว่า part 2 นั่นเองนะคะ ตอนนี้คือคลิปก็ยาวพอประมาณแล้วนะคะ แต่ถ้ามีเยอะกว่านี้มันจะยาวกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวชาจะทำหลายๆสูตรให้ดูเลยว่าสไลม์กาแล็กซี่เอเลี่ยนสไลม์ยูนิคอร์นสไลม์น้ำผึ้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวชาจะพยายามแบบ create สูตรขึ้นมานะคะ แต่ว่า part 2 เนี่ยจะเป็น ASMR ล้วนๆเลยนะคะ โอเค อย่าลืมกด subscribe นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า part 2 นะ บ๊ายบาย